ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาอยู่กับผมนะทุกคนโปเต้กอดสร้างทุกคนก็แบบวันนี้มาอยู่ใน Raft อี พี ที่สามนะทุกคนวู้ก็วันนี้เรามาอยู่คนเดียวนะทุกคนก็คือมันไม่มีเพื่อนมันไม่มีใครมาอัดคลิปไว้ทุกคนเพราะว่าในดิสผมมันไม่ค่อยมีคนมี raft เท่าไหร่เนาะมันก็มันก็เลยไม่ค่อยมีคนมาเล่นโอเคก็วันนี้จะลุยเดี่ยวนะทุกคนแบบ เออใช่ follow ไงแบบเดี๋ยวผมจะโชว์ step เลยแบบ แบบฟาร์มของคมๆอ่ะ นี่เปิดมาเจอเกาะเลยว่ะทุกคนเช็คก่อนมีแตงโมไหมอ่าสับปะรดหนึ่งไหนดูซิ มีไม่มีแตงโมหรือเปล่าวะมันต้องตัดไม้เราไม่มีขวาน โอ้โหไม่มีอะไรเลย โอ้ไม่ได้ละ เฮ้ยเฮ้ยกล่องกล่องกล่องของดีของดีอุ้ยกล่องเยอะกล่องเยอะ สวยอันนี้เอาดีขึ้นหน่อยโอเคเดี๋ยวไปต่อไปทำอะไรต่อนะ เราต้องสร้างอาณาเขตเราให้เยอะกว่านี้ไม่งั้นมันไม่รอดแน่ โอเคสร้างกระเตียงก่อนไม่งั้นเราไม่รอด อ่าเราขาดพลาสติกสองอันอืม เนาะ ไม่ค่อยได้นานไม่ได้ชินไม่ชินเลย ก็อ่าใครที่แบบอยากมาอ่านคลิปแล้วผมก็สามารถทักมาได้นะทุกคนก็เดี๋ยวผมจะรอตอบแล้วกันเพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนมารับเลยอุ้ยแย่ละอาหารกู เฮ้ยมีเกี่ยวกล่องไม่ถึงเอาไงดีวะเนี่ยโอ้โหวิ่งช้าจัดเลย ยำยำยำโอเค อ่าในกระเป๋ามีอะไรบ้างวะเนี่ยมีอันนี้กินได้อยู่ชั่วคราว เรามีเบ็ดตกปลาน่าจะได้อยู่ตัดไม้เราไม่มีไงประเด็นเฮ้ยเจอมาละ พูดปั๊บได้ปั๊บเลยทันใจจริงๆลองรีบสร้างอาณาเขตก่อนนะคนดู โอเค รออ่าได้ปลาแล้ว อ่าก็ไปไว้เตาเผา เตาเผาแล้วก็ตักน้ำมาอีก ตักน้ำแล้วก็ไปใส่ตรงนี้อ่าเผื่อใครยังไม่รู้ก็แบบเราต้องวิธีการครับที่ตัวปลามันก็จะมีให้บอกนะแค่เราคลิกไปนี้มันก็จะมีอยู่ว่ามันต้องการเท่าไหร่ส่วนเชือกก็หาจากกล่องไหมก็ไปที่รูปน็อตมันจะใช้ใบไม้ทำเนาะโอเคไม่น่ายากสำหรับบางคนน่าจะทำได้ บางคนนะ อ่ามีไม่เจออะไรเลยเดี๋ยวผมต้องเดี๋ยวผมก็จะทำไอ้นี่อยู่เสาเรือนี้ เห็นมันคุ้มอยู่นะแล้วก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆโอเคแล้วก็อันนี้ผมยังไม่ได้เล่นไปไกลเลยผมก็เล่นไปสักแป๊บนึงละยังไม่ได้เล่นไปไกล โอ้ยด้านหน้าถึงไหมไม่ถึงด้วยโอ้โหดวงเกิดจัดเลยอืมเอาไงดีวะเนี่ยตอนนี้โอ้โหไม่รู้จะทำยังไงละอ่าแบบโอ้โหลำบากเลยโอ้ก่ออยู่นู่นอันนี้เราเพิ่งไปโอเคได้อยู่ โอเควันนี้ก็อาจจะไม่ได้ล่าฉลามเรือนะก็คือตอนแรกอาจจะวางแผนเมื่อ อี พี ที่สองนะว่ากูจะฆ่าฉลามแล้วสุดท้ายฆ่าไม่ได้ คือของเราไม่พร้อมไงคนมันไม่ใช่อะไรหรอกมันไม่พร้อมจริง เก็บปลาก่อนกินจะตาย ยำยำยำ แล้วก็ อ่ากินน้ำแล้วก็ โป๊ะหนึ่ง step รอปลารีบมาปลารีบมาจะเกี่ยวของแล้วเกี่ยวกล่อง มายัง มาไม่ทันใจเลย เร็วมาดิเฮ้ยไม่มาก็ทีกล่องมันจะไปแล้วเฮ้ย มาเออสวย ไม่ถึงถึงดูโอเคสวย ดูแค่นี้ผมก็รู้ว่าทุกคนว่ายังไงก็ได้เพราะผมตึงไงชึบชึบ โป๊ะเกี่ยวโอเคได้อยู่จริงๆผมลงไปเก็บเลยก็ได้นะเมื่อกี้อ่าเราจะอันนี้เราปลูกไปใช่ไหมอันนี้ต้องใช้น้ำปกตินะทุกคนน้ำน้ำที่มันต้องเผาอ่ะพูดไม่ถูกเออเนี่ยน้ำที่เราต้องเผา โอเคเราได้ปลาเราจะเผาเอาไปกินกันตายไป ในกล่องไม่มีอะไรเลยเก็บของได้อยู่ โอ้ยโดนแกล้งมาอีกแล้วเวลก็น้อยของดีๆไม่มีจะทำยังไงดีเนี่ย
เฮ้ยไอ้หนูโดนแกล้งมาอีกเหรอ นายน่ะก็แข็งแกร่งขึ้นได้นะ นี่สิ Theptrue Store มีบริการเติม Robux ทั้งแบบ วี ไอ พี Server และแบบ ไอ ดี Pass บริการกดผลปีศาจและ game pass ในแบบ Blox Fruits และบริการกดเพชร All Star ร้านดีๆแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วเนอะ
Once upon a younger year, when all our shadows disappeared, the animals inside came out to play. Went face to face with all our fears, learned our lessons through the tears, made memories we knew would never fade. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. He took me in his arms, I heard him say, when you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid. He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights that never die. My father told me. When thunder classed our Pouring down, light a fire they can't put out. Carve your name into those shining stars. He said, go venture far beyond the shores. Don't forsake this life of yours. I'll guide you home no matter where you are. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. When I was just a kid, I heard him say, when you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid. He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember. My father told me.
โอเคทุกคนก็ตอนนี้ได้เช้าเป็นที่เรียบร้อยนะคนคนดูครับโอเคก็ตอนนี้ได้เป็นตอนเช้าเป็นที่เรียบร้อยโอเคเปิดมาตอนเช้าปุ๊บฉลามแม่งกัดแพกูเลยมาดิโอ้โหอันนี้พัง เดี๋ยวปล่อยให้ฉลามกัดไปเลยอ่าขอนจะบอกว่าขอนหักอ๋อแล้วไปเอ้ยแย่แล้วโอ้โหไม่คนดูไม่นะเกี่ยวทันปะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จะขออ่ะตัวตัวเออ เกือบละกู เกือบแห้งละ เราซ่อมเรือดีกว่า เราต้องทำหอกก่อนหอกมันมีหอบเหล็กอยู่ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ เราต้องไปเรียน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 หาความรู้ เวลาหาความรู้ เฮ้ยมัน ว่าไงดีวะมันเรียนยาก เราจะเรียนเอามาไว้ตรงนี้แทนดีกว่า อ่าเป็นไว้ตรงไหนดีตรงนี้แล้วกัน โอเคแล้วก็ไหนดูซิมีให้เรียนอะไรบ้าง เราเรียนเป็นหอกก่อนนะหอกนี่ต้องเรียนยังไงวะเนี่ยโอ้โหต้องการน็อตเราไม่มีน็อตอะคนดูเอาไงดีวะ อ่าอ่าอันนี้โอ้โหไม่มีน็อตเหมือนกันมี ไม่ละไม่ละเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้เราต้องฟาร์มของก่อน เราหาไม้ดีกว่าคนดูตอนเนี้ยไม้สำคัญมากตอนเนี้ย ฝั่งนู้นเจอเกาะอ่ะผมไม่ไปดีกว่าอุ้ยทุกคนเกาะใหญ่เกาะใหญ่เจอเกาะใหญ่ทุกคน อุ้ยเกาะอะไรวะน่าโคตรใหญ่เลยแต่มันไม่ได้ใหญ่ ไม่ได้ใหญ่เหมือนตอนที่แบบอ่าอยู่ อี พี สองนะทุกคน อี พี สองคือแบบเจอใหญ่มากอะแต่ว่าตอนนั้นเราไปไม่ได้เนาะเราไม่มี ไอ ใบพัดไอใบเรืออะไรเนี่ยเนี่ยเออเนี่ย เราไม่มีอันนี้มันก็เลยไปไม่ได้แต่รอบนี้เราก็ไปไม่ได้เพราะว่าผมไม่กล้าไปทุกคนถ้าโน้ตตายก็คือจบ ของมันหาย แต่ของมันสามารถเก็บไว้ในกล่องได้นะแต่ผมไม่เอาดีกว่าไม่กล้า มันเก็บมันก็เก็บไม่ได้หมดด้วยไงเก็บของสำคัญก็ไม่ได้ของมันสำคัญกับทุกอย่างทุกอย่างด้วยซ้ำ โอเคได้พลาสติกเอาไม้ดีกว่า ด้านหน้าเจอกล่องได้อยู่โอเคเราค้าหอกโอเคเราได้หอกไปเรียบร้อยนะคนดูโอเคก็ ไม่น่าจะมีอะไรครับมี ต่อไปก็ขยายแพยาวๆน่าจะดีกว่า ขยายแพเรื่อยๆน่าจะดีกว่า โอเคก็เดี๋ยวเราไปกินปลาดีกว่าเราจะตาย อ่า เก็บของที่ไม่จำเป็นไว้เข้าตัวไว้ โอเค เดี๋ยวจะจัดเฟซนะทุกคน จัดเฟซให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยดู ง่ายๆ มิงเลื่อนไม่ได้ อย่าบอกนะว่ากล่องมันเลยกูแล้วอ่ะ แสดงว่าใช่แน่นอน อ่า ใช่ด้วย อ๋อมันไปนู่น เฮ้ยทุกคนเราอยู่ใกล้เกาะใหญ่พอตัวนะทุกคน เอ้ยได้อยู่นะ อุ้ยเกาะใหญ่อยู่เกาะใหญ่อยู่เกาะใหญ่อยู่แต่ผมไม่กล้าไปอ่ะ จะลงเลยไหมเออ น่าจะลงไปน่าจะดี แต่ผมไม่ค่อยรู้อ่ะ ผมไม่รู้ว่าควรลงไปหรือไม่ลงดี เพราะมันก็เสี่ยงเหมือนกันนะคนดู เอาไงดีนะเอาไงดี ไม่รู้อ่ะทุกคน ใครที่แบบอยากให้ผมไปผจญภัยเกาะนี้ใน part เกาะใหญ่ๆแบบนี้ใน part หน้าก็เม้นไว้แล้วกันนะคนดู เดี๋ยวผมจะไปหาเกาะผจญภัยให้ เกาะนี้มันดู ดูน่ากลัวไปนิดนึงเนาะ นั่นแหละ แน่นอนว่าในนี้มีหมูป่า มีของเยอะแน่นอนเลยคนดูผมว่าแบบนั้น ใช่ ผมคิดแบบนั้นด้วย เออโอ้โห ทุกคนเราไม่มีไม้เลยอะลำบากอะคือผมกะจะ ไม่รู้สิ เรากะจะไปผจญภัยในนั้น ซึ่งเราก็ไม่สามารถไปผจญภัยได้ เพราะเราไม่มีตะขอไง ต้องการไม้สองอันดูดู ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะ ผมจะพยายาม โอเค อืม เราต้องมีเชือก อ่าสวยได้ เราได้ไอ้นั่นแหละ อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กูลืม ไอ้นั่นอ่ะ ไอ้นั่น <laughs> อ่า ไอ้นี่ไง โอเค แล้วก็ วิเราเริ่มห่างจากเกาะขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ย ได้อยู่ เราจะติดตะขอไว้แถวตรงนี้ มันไม่ มันไม่ใช่ตะขอ มันสมอเรือนี่หว่า เรา หันเรือหันไปเรือไปทางนั้น โอเค ไม่รู้นะทุกคนว่าเราจะไปได้เปล่านะ เพราะว่าของเราก็ไม่ได้ฟูลอะไรขนาดนั้นเนาะ ผมว่าไม่น่าไปได้ว่ะ เอ้ยได้เฉย น่าได้อยู่ โอเค เราก็จะระหว่างรอเราก็จะหาของ ทำไอ้นี่นะ โอ้โห ต้องใช้เยอะอยู่นะ โอเค อ่า โอเค ก็ผมขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาผจญภัยในเกาะนี้ อี พี ที่สี่นะทุกคน โอเค ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe ให้ผมนะทุกคน โอเค ก็อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับแบบนี้อีกก็พิมพ์บอกมาได้นะทุกคน อี พี สี่มาแน่นอนเชื่อผม โอ้เกาะอินฟรีด้วยผมเดานะ ขึ้นน้ำอย่างแรงทุกคน โอเค ทุกคน เจอกัน อี พี หน้าทุกคน บุย